Container Showcase รีวิว ตู้ Modular House แบบมีห้องน้ำภายใน รุ่นยอดนิยมและขายดี ออปชั่น หนึ่ง สวัสดีครับท่านผู้ชม Container Showcase มีมากกว่าตู้คอนเทนเนอร์ คลิปรีวิวนี้ครับ ผมพาท่านผู้ชมมารีวิวตู้ Modular House ที่มียอดขายสูงสุดนะครับ แบบมีห้องน้ำภายในขนาด หก เมตรนะครับ ซึ่งเราจะมีขนาด เจ็ด เมตร และ เจ็ด เมตร ยี่สิบ ด้วยครับ แต่วันนี้ผมพามาชมตู้ที่เตรียมจัดส่งที่พังงานะครับ เป็นออปชันหนึ่งก็คือมีห้องน้ำภายในแล้วก็เป็นห้องน้ำฝั่ง ซ้ายมือนะครับ ส่วนอีกใบหนึ่งเป็นห้องน้ำฝั่งขวามือ เดี๋ยวผมจะมารีวิวแต่ละตู้แต่ละช็อตกันนะครับ รายละเอียดของตัวตู้ Modular House ใบนี้มีอะไรกันบ้าง มาชมกันเลยครับ ตัวตู้เป็นตู้ประกอบใหม่ขนาดกว้าง สามจุดศูนย์ศูนย์ เมตร ยาว หกจุดศูนย์ศูนย์ เมตร สูง สองจุดห้าศูนย์ เมตร โครงสร้างทั้งหมดเป็นเหล็ก wide flange นะครับ เหล็กมอกแล้วก็เหล็กซิงค์ครับ โครงสร้างทั้งหมดนะครับจะมีขาของตัวตู้นะครับ จำนวน หก ขาอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ สูง สิบห้า เซนนะครับ แล้วก็โครงสร้างทั้งหมดเนี่ยถูกพ่นทับด้วยสีกันสนิม ที โอ เอ Red Oxide และพ่นทับด้วยสีจริงของ ที โอ เอ Krypton อย่างโครงสร้างที่เห็นในภาพนะครับ จะเป็นสีน้ำตาลครับ ตัวตู้มีหูหิ้วสำหรับยกและเคลื่อนย้าย สี่ มุม สี่ หู สี่ ด้านครับ โครงสร้างทั้งหมดหลังจากทำสีเรียบร้อยนะครับ จะมีการติดตั้งผนังอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นเป็นสีขาวนะครับ ที่ด้านหน้านี้นะครับ จะเป็นในส่วนของผนังและหลังคาของตัวตู้ เป็นแผ่นฉนวนสำเร็จรูป showcase Isowall ซึ่งลักษณะของแผ่นคือเป็นแผ่นเหล็กด้านบนแผ่นเหล็กด้านล่างนะครับ และตรงกลางเป็นโฟมขาวแบบอัดติดเข้าไปในผิวเหล็ก โฟมตัวนี้เป็นโพลีสไตรีนโฟม กันร้อนเก็บเสียงไม่ลามไฟเก็บความเย็นได้ ลักษณะของแผ่นคือเป็นแผ่นเคลือบติดผิวเหล็กเลยนะครับ เพื่อลดการก่อตัวของหยดน้ำและฝุ่น ดังนั้นเนี่ยตู้ใบนี้จะเป็นผิวเงานะครับ แล้วก็มันลดการก่อตัวของหยดน้ำเรียบร้อยหมดแล้ว ซึ่ง ฉนวนที่ผมว่าเนี่ยจะเป็นในส่วนของผนังและหลังคาของตัวตู้ใบนี้ครับ ด้านหน้าครับ จะมีการตกแต่งลายไม้อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นเป็นลายไม้เสี้ยนวีซอล่อง และลงสีน้ำตาลให้เรียบร้อยแล้ว ประตูครับ ด้านหน้าเป็นทางเข้าเป็นประตูบานสวิง แล้วก็มี บาน fix ซ้ายขวาให้นี่ครับ นี่คือบาน fix นะครับ ทั้งซ้ายและขวา แล้วก็จะเป็นบาน สวิงนะครับ พร้อมลูกบิดไอ้พร้อมกุญแจเรียบร้อยนี่นะครับ แล้วก็หน้าต่างด้านหน้าครับ จะเป็นบานเลื่อนสลับ สองชุดพร้อมมุ้งลวดครับ กรอบอลูมิเนียมสีขาว และมีการตกแต่งลายไม้คิ้วกันศาสตร์ให้เรียบร้อยแล้วนี่นะครับ จะเห็นว่า เป็นลายไม้ซ้อนร่องนะครับ ตัวนี้ อ่านี่ให้สองชุดนะครับ แล้วก็ตรงทางเข้าก็จะมีชุด ด้านหน้าที่เป็นชุด terrace เล็กๆอยู่นะครับ แล้วก็มีไฟนะครับอยู่ด้านบนนะครับ อันนี้ก็เป็นหลบ ระเบียงเล็กๆเข้าไปก่อนถึงตัวตู้ครับ แล้วมีโคมไฟกิ่งนะครับสองชุดเป็นสี warm white เหมือนกันครับ นี่คือด้านหน้าของตัวตู้ ด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็นตำแหน่งของที่เป็นทึบๆนี่จะเป็นตำแหน่งของห้องน้ำนะครับ ขนาดกว้างหนึ่งเมตรห้าสิบแล้วก็ยาวคู่ขนานไปกับตู้คือสามเมตร เดี๋ยวผมพาชมด้านในอีกครั้งครับ ด้านซ้ายมือของตัวตู้ครับ จะเป็นตำแหน่งของระบบท่อน้ำเข้าน้ำออก floor drain ต่างๆ จำน้ำตรงนี้แล้วสามารถใช้งานได้เลยครับ นี่คือด้านสามเมตร จะมีตำแหน่งของพัดลมดูดอากาศฮาตาริขนาดหกนิ้วในห้องน้ำหนึ่งชุดครับ ส่วนด้านหลังตู้ครับ ในตรงนี้จะเป็นส่วนของห้องน้ำซึ่งจะมีกระจก บาน fix เป็นกระจกฝ้านะครับ เพื่อให้แสงสว่างจากภายนอกเข้าไปในห้องน้ำได้นะครับ มองจากข้างนอกข้างในเนี่ยไม่เห็นนะครับ เป็นการให้แสงเฉยๆแล้วจะมีพัดลมดูดอากาศฮาตาริขนาดแปดนิ้ว แบบมีฝาครอบสำหรับในห้องใหญ่อีกหนึ่งชุด เครื่องปรับอากาศครับ ปกติเป็น หนึ่งหมื่นสามพัน บี ที ยู นี้ลูกค้าขอเพิ่มเป็น หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู นะครับ ตัวนี้อินเวอร์เตอร์ของ Central Air ครับ มีการติดตั้งพร้อมตัว power plug ตัวผู้ตัวเมียแบบกันน้ำสำหรับต่อไฟเข้าภายนอก ก็สามารถจ้ำไฟตรงนี้เข้าได้เลย และเรามีสาย ground แท่ง ground ให้เรียบร้อยแล้ว ด้านขวามือของตัวตู้ครับ ซึ่งเป็นด้านสามเมตรอีกหนึ่งฝั่ง จะมีกระจกนะครับ เป็นบาน fix ด้านล่าง อย่างที่เห็นครับสองชุดนี้ และด้านบนจะเป็นบานกระทุ้งเปิดออกมาได้เพื่อรับลมรับอากาศอะไรได้ครับ ตรงนี้ อันนี้เขาล็อกไว้อยู่นะฮะ เดี๋ยวต้องไปเปิดจากภายใน นี่นะครับ นี่คือด้านสามเมตรครับ ตำแหน่งประตูหน้าต่างสามารถสลับได้หมดนะครับ จะไว้ซ้ายขวาหน้าหลังได้ทั้งหมดครับ นี่คือตู้ออปชั่นหนึ่งห้องน้ำฝั่งซ้ายมือ ผมพามาดูรายละเอียดภายในของตัวตู้กันต่อครับ เดินเข้ามาทางด้านในของตัวตู้ครับ นี่สังเกตได้เสียงผมจะก้องขึ้นผมรีวิวตอน สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้า นะครับ ไม่ได้ร้อนอย่างไรนะครับ เพราะว่าตู้มีฉนวนกันความร้อนเรียบร้อยทั้งผนังและหลังคาครับ ขอเริ่มที่ระบบไฟฟ้าก่อนครับ จาก power plug เมื่อสักครู่ครับ ก็จะถูกต่อเข้ามาที่ตู้ควบคุมของเลเซอร์พร้อม main circuit และ circuit ให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ด้านล่างลงมาเป็นปลั๊กคู่กาวครับ ตรงนี้จะเป็นของฮาโก้มีสี่มุมนะครับ หนึ่ง แล้วก็ สอง แล้วก็ด้านนี้ครับ ก่อนถึงทางเข้าห้องน้ำ สาม และประตูทางเข้านะครับ ด้านหน้า สี่ชุดครับ สวิตช์ปิดเปิดเป็นของฮาโก้ครับ ควบคุมทั้งหลอดไฟและพัดลมดูดอากาศ และก็รีโมทเครื่องปรับอากาศครับ ติดตั้งตรงนี้ครับ เครื่องปรับอากาศเป็นของ Central Air หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ยู สำหรับใบนี้ครับ แต่ปกติสเปคที่ฟรีให้คือ หนึ่งหมื่นสามพัน แต่สามารถอัพได้ หนึ่งหมื่นแปดพัน ได้ครับ แต่ หนึ่งหมื่นสามพัน นี่เพียงพอแล้วนะครับ เหลือเฟือแต่อันนี้ลูกค้าอยากได้ฉ่ำมากๆเลยนะฮะ เย็นฉ่ำอันนี้ตั้งอยู่กลางบ่อนะครับ อันนี้ก็จะร้อนนิดหนึ่งครับ มาดูที่สวิตช์ไฟครับ ควบคุมทั้งพัดลมดูดอากาศครับ แล้วก็หลอดไฟครับ หลอดไฟเป็นโคมสี่เหลี่ยมนะครับ สี warm white ในห้องนี้มีสี่หลอดนะครับ แล้วก็มาดูที่หน้าต่างครับ เป็นบานเลื่อนสลับอยู่แล้วนะครับ แบบนี้ล็อกได้ครับของฮอฟเฟนครับ นี่นะครับ สองชุดครับมีให้ พื้นครับโครงสร้างเหล็กจากถักเรียบร้อยแล้วจะปูด้วยสมาร์ทบอร์ดหนาอยู่ที่ สิบหก มิลและปูทับด้วยกระเบื้องยางลายไม้หนา สอง มิลพร้อมคิ้วบัวพลาสติกล็อกตู้ให้เรียบร้อยหมดแล้วครับ นี่คือในส่วนของห้องใหญ่ครับ มาดูในส่วนห้องน้ำขนาดหนึ่งเมตรห้าสิบคูณสามเมตรกันบ้างครับ ประตูทางเข้าครับเป็นบานเลื่อนรางแขวนบนซ่อนด้านในครับ ตัวนี้นะฮะ สวิตช์ปิดเปิดครับฮาโก้เหมือนกัน ห้องน้ำก็จะควบคุมทั้งหลอดไฟแล้วก็พัดลมดูดอากาศครับ เดี๋ยวเข้ามาดูในห้องน้ำกันต่อครับ เข้ามาจะพบที่กระจกเงาครับ อ่าอ่างล้างหน้าตัวนี้เป็นของโมย่านะครับ พร้อมเคาน์เตอร์ให้เรียบร้อยหมดแล้วครับ สุขภัณฑ์ครับก็จะเป็นของ American Standard ฝักบัวชำระครับ ที่ใส่กระดาษทิชชู่ครับ แล้วก็ไคลแม็กซ์ครับตัวนี้ออปชั่นสูงสุดเลยนะครับ ก็คือตู้กระจกพร้อมถาดอาบน้ำนะครับ และมีการติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่น ฝักบัวอาบน้ำให้เรียบร้อยแล้ว นี่นะครับเครื่องทำน้ำอุ่นของ สตีเบล และ ตัวถาดอาบน้ำครับ แล้วก็มีฟอร์เดนให้นอกหนึ่งชุดครับ ตรงนี้เป็นกระจกฝ้าที่ผมเคยแจ้งไปครับ หลอดไฟครับมีให้ สองชุดครับ เป็นโคมสี่เหลี่ยมสี warm white แล้วก็พัดลมดูดอากาศฮาตาริขนาด หก นิ้ว หนึ่งชุด แล้วก็ตรงนี้มีปลั๊ก แบบกันน้ำตรงนี้ให้นะครับสำหรับ คุณผู้หญิงนะครับ เวลาต่อพวกเกี่ยวกับพวกเขาเรียกไดร์เป่าผมอะไรเงี้ยครับ ก็ใช้ได้ครับ แล้วก็ตัว จะเห็นได้ว่ากระเบื้องเป็นแกรนิโต้สีขาวครับ ปูสูงขึ้น หนึ่งแถวครับ ตัวนี้ นี่คือภายในห้องน้ำครับ นี่ประตูกระจกรางเลื่อนรางแขวนบนครับ นี่คือภายในของตัวตู้ออปชั่นหนึ่งครับ คือ อย่างที่ผมแจ้งไป มีสองออปชั่นก็คือ ห้องน้ำซ้ายและห้องน้ำขวาครับ นี่คือรายละเอียดภายในนะครับ มาดูรายละเอียดภายนอกกันอีกครั้งครับสำหรับตัวตู้ใบนี้ครับ เฮ้ ตัวตู้ใบนี้เป็น Modular House แบบมีห้องน้ำภายในออปชั่นหนึ่งห้องน้ำฝั่งซ้ายนะครับ ที่เตรียมจัดส่งที่จังหวัดพังงาครับ ขอขอบคุณคุณลูกค้ามากครับอันนี้ หากท่านลูกค้าท่านใดสนใจหรือต้องการรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่ฝ่ายขายที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า สาม สี่ ห้า หรือที่ ไลน์ โอ เอ ของทางบริษัท แอส ไอ Container Showcase ข้อมูลเพิ่มเติมในหน้าแรกของ ดับเบิลยู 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 ดอท คอนเทนเนอร์โชว์เคส ดอท คอม ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราด้วยครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ตู้ Modular House Option หนึ่ง แบบมีห้องน้ำภายในบ้านสำนักงานออฟฟิศรีสอร์ท สวัสดีครับ ขอบคุณครับ